อุ้ย ชื่อมินิบอส What the fuck สุดยอด มินิบอส สุดยอด โอ้ไม่ได้แล้วเอ้ย โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาต่อนะครับใน Pokemon Radical Red นะครับหลังจากที่หยุดกันไปอย่างยาวนานนะครับ เนื่องจากว่าขอหยุดหน่อยฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ น่าจะไปในส่วนของ Victory Road นะครับ ตอนนี้ผมนั่งคิดอยู่มาตลอดครับว่าผมจะเอาอะไรมาแทนมินิบอสนะครับ เพราะว่ามินิบอสเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุ normal นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดทีมใหม่นิดหน่อยนะฮะ น่าจะ ครึ่งทีมก็ได้ครับ เพราะว่าบางตัวผมอาจจะเก็บเอาไว้อย่างเช่น ตัวอย่างของแคนเซอร์อะไรอย่างนี้นะครับ เอาละทีมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ คือผมเอาตัวนำขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเจ้า โมกุนะครับ ส่วนเด็กใหม่นะครับ ที่เอามาใส่ในทีมเนี่ยก็จะเป็นลิเซซ่านะครับลิเซซ่านี่มาตั้งแต่ช่วงไหนช่วงซาฟารีมั้งนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ผมจะมีหินเมกามันอยู่นะเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้มัน ซึ่งก็มีอยู่แหละ โอเค ดีนะผมเก็บเลเวลเผื่อไว้ตอนที่ผมไปเก็บเลเวลตัวอื่นมันก็เลเวล80พอดี โอเค ไป ทางนี้เนาะ อะไรสู้เหรอ ไม่น่าใช่ ยินดีด้วยกับเรื่องของเข็มกลัดนะครับ ตอนนี้เราแข็งแกร่งพอแล้วนะครับ โอ้ โปเกมอนในตำนานจะปรากฏตัว ดูในแมปได้เหรอ อ๋อ ไอ้นี่เมื่อวานที่เขาพิมพ์กันว่าแบบพี่อย่าลืมไปจับโปเกมอนในตำนาน โอ้ my god เดี๋ยวเราเนี่ย ผมมีทั้งหมด8เข็มกลัดเนอะผมจะเอาเข็มกลัดละ1ตัวแล้วกันนะครับ ขอไปจับก่อนครับ ตอนนี้ผมอยากจะได้แลนโดมากๆครับ ดินบินตัวหนึ่งหรือก็ไม่ก็ลาติอาร์ตนะครับ โอเค ตรงนี้เนาะ ไป เดี๋ยวนะ ระบบมันจะเหมือนนี่ป่ะ มันจะเหมือนของไอ้พวกซูคูเอนเต้ไลโคป่ะ ที่แบบว่าพอมันโผล่ปุ๊บมันก็จะหายไปเลยอะ โอเค ชัดเจน <laughs> ชัดเจน นะ นี่จับยากไหมเนี่ย ถ้าเข้าฉากนี้ไม่น่าหายนะ โอ้ โอเค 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 แปลว่ามันอยู่ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ เสียง yes yes เอาละมา ครับโมกุ ร่างนี้ไม่น่ามีท่าหินนะไม่ต้องกลัวหรอกมั้งอ่ะควิกบ้างนะครับเพื่ออาจจะติด อ่ะเฮ้ยถูกตัวปะวะไอ้จะปาผิด ไปปาเคสบอลรีบกดไปหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ หนีเหรอ เอ๊ะ แม่งเลยควิกบอลอยู่นี้ โอ้มา reset ไปหมดเลยอ่ะ โห ยากหน่อยละ เอาไงดีวะ ขอแค่จับแรนโดได้ผมจะไปต่อเลยขอแค่แรนโดตัวหนึ่ง ผมต้องการร่าง Intimidate ไอ้ร่างสัตว์อะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ใช้เวลาจับมันก่อนแล้วกันนะครับ Fake Out มันก็หนีแล้วมั้งเนี่ยต้องค่อยๆตอดมันอ่ะต้องตอดมาประมาณสักเลือดแดงพอเลือดแดงปุ๊บแล้วค่อยปาจับก็คือปาแบบส่งๆ ผมไม่มีตัวไหนสร้างสถานะให้มันได้เลยอ่ะ Thunder Wave ใส่มันก็ไม่ได้เพราะมันเป็นดิน ต้องเร็วด้วยนะต้องเร็วพอด้วย Yes Yes ได้แล้วเทตัวแรก โอเค ผมคิดถึงที่เอามิกาชูมานะฮะ ชื่อนะครับ จริงๆลาติมันมีชื่อมันอยู่แล้วครับในภาคก่อนๆสมัยภาคโอเมก้ารูบี้นะฮะมาชื่อเรดนะฮะหรือว่าลาเต้ก็ได้ฮะลาเต้ เรียกลาเต้ดีกว่า แม่งไอ้เบบี้ราเก้ลาเต้ <laughs> ยา แม่งเอ้ยเป็นชั่วโมงเลย <laughs> โอ้ยมา แลนโดผมตั้งชื่อไว้แล้วนะครับคิดไปใจแล้วมีคนเสนอมาครับตั้งชื่อว่า อายาเซอร์นะฮะ โอ้ โหนานมากเลยอะคือ เข้าใจป่ะคือกว่าจะเจอมันบางทีตัวหนึ่งมันทับซ้อนแล้วบางทีมันก็หายไปด้วย ต้องมานั่งไล่จับมันต้องมา Fake Out คือบางทีก็คิดว่าถ้าเกิดตบ Fake Out แม่งตายนี่จบเลยเนี่ยโอเค เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนทีมกันหน่อยนะฮะ มา เดี๋ยวจะต้องมีคนโดนถูกไล่ออกนะครับผมก็จะไล่โมโกะออกนี่แหละโอเคทีมก็ประมาณนี้นะครับก็จะมี ลิเซซ่านะครับหรือเป็นการูล่าเมกาการูล่านะครับก็จะให้เป็นตัวแทนของ mini boss นะครับเรียกว่าเป็นทดลองงานก่อนละกันนะฮะแล้วก็ร่างเมกามันก็ค่อนข้างเก่งด้วยแล้วก็จะมีแคนเซอร์นะครับมีชิริวมี ลาเต้นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องเก็บเวลเพิ่มนะครับเพราะว่าเพิ่งจับมาแล้วก็มีอาคานายแล้วก็ อายาเซอร์นะครับ คิดว่า น่าจะ work นะครับมีป้องกันดินนะฮะผมให้น้ำแข็งเยอะไปปะวะแต่ไม่เป็นไรมั้ง ผมว่าน่าจะไหวอะตอนแรกผมก็ว่าผมจะเอาแลนโดขึ้นก่อนนะครับแต่ว่าด้วย base speed แล้วผมว่าเมกาการูล่าน่าจะเหมาะกว่าคือออกมาปุ๊บมันก็ Fake Out เลย Fake Out ตั้ง2ทีนะครับจะหนียังไงก็ค่อยว่ากันละกัน คิดว่าน่าจะ work ส่วนลาเต้นะครับมาแทนตัวของมิโฮะนะครับเพราะมิโฮะเมื่อกี้ผมใส่มาเนี่ยมันเป็นมังกรเหมือนกันนะก็เลยเดี๋ยวก็ใส่มาก็ให้เป็นรับงานแรกว่าเขา work หรือไม่ work นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บเลเวลกันครับแล้วก็อย่ามาเปลี่ยนฟอร์มให้กับอายาเซอร์กันผมรู้แล้วว่ามันต้องเก็บที่ไหนครับถึงจะเปลี่ยนฟอร์มมันได้ครับต้องหากระจกก่อนโอเคปะไปเก็บเลเวลด้วยกันนะฮะ โอเคได้แล้วได้กระจกแล้ว เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โอเค เปลี่ยนฟอร์มเรียบร้อยครับเก็บเลเวลเรียบร้อยแล้ว มาดูที่นี่กันนะฮะอย่าให้ดูก่อนโปเกมอนนะฮะอันนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้ว นะฮะพร้อมเก็บเลเวล เฮ้ยเดี๋ยวไม่เปลี่ยนนิสัยเดี๋ยวนะเปลี่ยนนิสัยก่อนลืมเปลี่ยนนิสัยเลย อันนี้เป็นจอลลี่ครับ โอเคมาดูทีมกันนะฮะ โอเคนี่เรียบร้อยแล้วเป็นจอลลี่นะครับ move ที่ผมติดมาเนี่ยจะมี Sucker Punch Fake Out สองท่านี้เป็นท่าpriority นะครับเป็นท่าที่ขาดไม่ได้จริงๆแล้วก็มี Rock Tomb แล้วก็ Facade นะครับทำไมผมติด Rock Tomb เอาไว้เพราะว่าในบางช่วงอ่ะโปเกมอนของอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพวก Legendary หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเร็วจัดๆนะครับผมจะเอา Rock Tomb เนี่ยมาเผื่อลด speed ซึ่งตอนมันตีเนี่ยมันตี2ครั้งนะครับก็ไม่รู้มันจะ work หรือเปล่านะครับอีกอันนึงก็คือเป็นท่า Facade นะครับอันนี้คือติดสถานะก็จะตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับก็ไม่ต้องกลัว burn หรือว่า Thunder Wave นะครับยิ่งดีนะแต่มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะแคนเซอร์ก็ช่างมันนะฮะชิริวก็เหมือนเดิม อ่ะ เลหรือตาเต้นะครับลาติออสนะครับผมติด Ice Beam Roost Psychic แล้วก็ Dragon Pulse นะครับซึ่งโปเกมอนตัวไหนครับสำหรับเกมภาคนี้นะผมว่าตัวไหนเพิ่มเลือดได้ถือว่าเก่งหมดทุกตัวนะครับดังนั้นมันเรียน Roost ได้ก็ถือว่าเป็นบุญมาก Ice Beam เอาไว้ยิงกรณีที่เจอโปเกมอนมังกรหรือว่าจะเจอกับพืชนะครับก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับดินก็ได้นะครับดินก็ได้อันนี้ผมติดมาเป็นนิสัย Timid นะครับ ต่อไปก็ อ่ะอายาเซอร์นะครับผมติด U-turn Hammer Arm Rock Slide แล้วก็ Earthquake นะครับตอนแรกก็จะเอา Rock Tomb มาแทน Rock Slide นะครับแต่ด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงนะครับอันนี้ก็เล่นสายอาดาครับแล้วก็ติดไอเทมเป็น Assault Vest อันนี้คือของสืบทอดจากมินิบอสนะครับ ผมเผื่อบางทีมันโดนน้ำแข็งคูณ4แล้วเหวอมานี่ยุ่งเลยนะ <laughs> เฮ้ยหรือจะเปลี่ยนนิสัยดีวะอาจจะต้องเปลี่ยนนิสัยก็ได้ ได้ไหมนี่แหละอาดาก็ได้ คือเกมนี้มันไม่มีเรื่องของการลง EV ไงแล้วสมมติถ้าเราจะบิวให้มันถึกๆเงี้ยมันก็จะ ก็ไม่ได้อะก็ไม่ได้ อะมาเนี่ย ดูจำนวนครับ เฮ้ยผมจับไปแล้ว2ตัวนะ1 2 3 4 5 6 7ผมจับได้อีก6ตัวแปลว่าต้องมี1ตัวครับที่ผม ไม่ได้จับเอ้ยนะ เมโลต้ามันซ้อนอยู่ครับแปลว่ามันมีอีก1ตัวก็มี8ตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะมา ไป โหนี่ผมจับมาประมาณชั่วโมงกว่าเลยเนี่ย คือมันมีหลายๆตัวนะที่ผมไปตีมาแล้วมันก็เลือดแดงปิ่มๆแต่ว่าพยายามปาควิกบอลไปมันก็ยังจับไม่ได้ เราตั้งใจว่าเธอเจอแลนโดก็ ไอ้นี่แล้วกัน
Surprise, motherfucker. Oh, hell no!
ไอ้กรวก จะเซอร์ไพรส์อะไรฮะจะไปวนลีกอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเก็บเข็มกลัดครบแล้ว โอเค นั่นไง warm up <laughs> warm up เข้าสู่โปเกมอนลีก เดี๋ยวเองต้องไปเป็นแชมเปี้ยนไม่ใช่เหรอเอ้ยเนื้อเรื่องมันมีตรงนี้ด้วยเหรอวะ Come on
Get over here!
โอเค อันนี้จะเป็นแมตช์สุดท้ายของคลิปนี้นะ แล้วมันก็จะเป็นแมตช์แรกหรือจะเป็นแมตช์สุดท้ายของโปเกมอนตัวใหม่น้องใหม่ของเรา3ตัวมีทั้งอะไรนะ มีทั้งเซอร์นะครับลิเซซ่าแล้วก็ลาเต้นะครับไอ้กลัวครับ เดี๋ยว
Bro.
ปกติแล้วเนี่ยเขาโลเอสของทีมเนี่ยไว้ท้ายสุดไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันส่งมาก่อนวะ อะไรอ่ะ ทะเลไฟเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เอางี้เลยเหรอ ไอ้ field ตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันตรงแค่ฝั่งเดียวนะ คือมันจะลดเลือดเรา1 ใน 8ทุกๆ turn หลังจากตีเสร็จ ซึ่งไอ้ field เนี้ยมันเกิดมาจากการทำ combo ของท่าอะไรสักอย่างที่มันเป็นไฟน้ำพืชที่เป็นของพวก starter ผสมกันน่ะ แต่ว่าถ้าเกิดผมเลือก starter ตัวอื่นน่าจะเป็น field อื่นโอ้โหนี่ field ไฟนี่มันก็แย่ดิมันลดเรื่อยๆอะลิซาดอน ลิซาดอน <laughs> ถ้ามาคิดดีๆแล้วนะคือ เราเจอลิซาดอน X ใช่ป่ะ เราเจอลิซาดอน Y แล้วป่ะวะใช่ป่ะเราเจอแล้วเนาะ แล้วมันลิซาดอนอะไรวะ เอามา ไม่รู้ Fake Out ไปก่อนแล้วกัน โอ้วาย โอ้โห เฮ้ย
Come at me, bro.
แดดทุก turn ป่ะเนี่ย คือตอนเราแปลงเป็น Lizard Y ใช่ป่ะ พอเรามาเปลี่ยน ability เว้ย มันไม่ให้เราเล่นเป็นแดด มันให้เราเล่นเป็น Solar Power ชัดเจน ชัดเจน เป็นทีมแดดเหรอ อ๋อไอ้นี่มันฉลาด มันการ Fake Out เอ้ย ไม่ คือมันการอ๋อ มันต้องการจะผ่าเลือดเรา เพราะว่ามันมี field อยู่มันจะลดเลือด1 ใน 8ทุกๆ turn อ่ะ ดูดิ โหน่าเกลียดมาก แต่ไม่เป็นไรครับ ผมติดล็อกทูมาครับ อ้าว โอเค โอเค
Hello!
มันรู้ด้วยนะ มันรู้ว่ามันจะโดนหิน มันเปลี่ยนตัวออก ถือว่าฉลาดมาก แล้วมันเอาเหล็กต่อสู้มารับ โดนแค่ 0.25 What the fuck เอาลด speed ไป2ครั้ง หมาน่าจะเร็วไม่เท่าการูล่านะ แต่ว่า มันเป็นเพราะว่าเหล็กต่อสู้ มันต้อง close combat อะ มันเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนเป็นแคนเซอร์ครับ มันต้องต่อสู้แหละ
<laughs>
โอ้ shit โอ้ Bulk Up เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มใช่ไหม ได้ เอาละเองจะได้ง่อยเต็มที่แน่ๆ โอ้โห แม่งเลยไอ้ มันโดนระเบิดเรื่อยๆเลยอะนี่นะไม่มีพวก Focus Sash เข้ามายุ่งเลย
<laughs> Yeah, boy.
พอแล้ ว พอแล้ว ไม่ต้องแล้ว มันจะเยอะเกินไปแล้ว อยู่ตีไม่เข้า เลือกที่เอามานะ ส่วนใหญ่แม่งตีกายภาพหมดเลยเว้ย นี่เนี่ยไป Will-O-Wisp ครับ ติด burn เอาล่ะพลังโจมตีเขาจะโดนหักครึ่งหนึ่งนะครับ ผมว่าเตรียม set up กันไปเลยดีกว่า น่าจะ work กว่า อ่ะ Reflect ครับ ยังไม่ทัน Reflect เลยหนูว่าจะ buff ต่อเนี่ย มันก็แรงนะ ไม่ใช่ไม่แรงอะแรงอะ คือตัวแคนเซอร์มันไม่มีท่าเพิ่มเลือดอะ Reflect เรียบร้อย เอาล่ะ เหมือนเราศึกนี้เราเคยใช้กันมาก่อนนะ โปเกมอนในตำนานปะทะโปเกมอนในตำยาน มาครับ <laughs> อาคานาย มาคู่มันลูกพ่อ ใช้เหล็กมาเราเป็นไฟเราก็ไม่เข้า มันติด Will-O-Wisp มันติด burn เรามี Reflect ด้วย มันยังใช้ท่าเหล็กอยู่ ขำๆหน้าขำๆหน้าขำๆ เสียใจด้วยนะ เสียใจด้วยจริงๆ อาจจะเปลี่ยนตัวเปล่า อันเนี้ยมันตีไม่เข้าแน่นอน 100% ติด burn อ่ะ Fire Fang ครับ นี่เนี่ย โอ้เดี๋ยวนะ คือไอตัวของลิเซซ่ามัน Rock Tomb ไป2ทีลด speed จนแบบว่าตัวของอาคานายแม่งเร็วกว่า พอแล้วทำไมคิดว่าเราจะงับแล้วมันจะติด flinch หรือไง รีบ buff มาเนี่ยครับเดี๋ยวมันไม่มีท่าเพิ่มเลือดใช่ป่ะ ไม่น่ามีไม่น่ามี ชะงัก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  ชะงักชะงักฟินฟินฟิน What the fuck นี่แหละพลังของอาคานายโปเกมอนในตำนาน <laughs> เอาล่ะ ผมว่ารอบหน้าเราน่าจะ KO ได้นะครับ มันไม่เปลี่ยนตัวก็ดีครับ มันยอมสละฮะ โอ้แต่ว่ามันผ่าน turn Reflect ไปเยอะมากเลยนะเนี่ย จะมีไปต่อที่เลเวล82เนี่ย แต่มีแดดก็ช่วยเยอะนะเมื่อกี้ถ้าไม่มีแดดผมว่ากัดคงไม่เข้าแน่ๆเฮ้ยนะเพิ่งเห็นว่าไอ้ทะเลไฟมันใช้กับโปเกมอนไฟไม่ได้เออว่ะ Reflect หมดแล้ว โอ้ กาเบียส speed 100 102ชิบหายกาล่าก็ไม่เร็วกว่า เอาไงดีวะ มันต้อง Earthquake แน่นอน 100% งั้นส่ง อายาเซอร์มาครับ เป็นดินบินไม่โดน Earthquake ไม่โดนดิน Intimidate 1ที Earthquake Earthquake หรือเทคนิคลาเก้ Earthquake โอเค Assault Vest ป่ะวะ Assault Vest หรือว่า Wind Policy ไม่น่าหรือเป็นเบอร์รี่กันน้ำแข็งวะ น่าจะเป็น Assault Vest ป่ะวะ มันไม่กลัวน้ำแข็งเลยเหรอ ต้องดูก่อนว่ามันมีท่าอื่นหรือเปล่า อ่ะงั้นผมกดยูเทิร์นก่อนครับ โอเคไม่ใช่ Assault Vest ละเช็ดเลยครับออกมาเลยฮะ <laughs> โอ้ยเราก็ต้องไม่มีตอนแรกโอ้โหแม่งเลย damage ลดอีก เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนเป็นปาเต้ฮะ เบอร์รี่กับน้ำแข็งแน่เลยว่ะ ถ้ามันไม่ยืนจังก้าขนาดนี้ ผมว่านะแล้วก็บอกผมก็แรงพอนะไม่ต้อง Ice Beam หรอก ต้องพอครับ เร็วกว่าอยู่แล้ว เร็วกว่าอยู่แล้ว เยี่ยม เยี่ยมที่สุด นี่แหละ เฮ้ยเราแรงพอเว้ยนี่มันลาติออสนะเว้ยเอ้ยลาติออสนะเว้ย เอามา ทะเลเพลิง ส่งอะไรมาเหลือ4ตัวเหรอ
Oh shit.
ลิซอน วาย
Here we go again.
ใช้ไซคิกครับ โอ้โห โอ้ Weather Ball เหรอ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวนะ Weather Ball มันใช้กี่ทีนะ10ทีป่ะหรือ5ที เราสามารถรู้สู้กับมันได้นะถ้ามันไม่ตีคลีอ่ะ โอ้แต่ไม่เงยแต่มันมีทะเลไฟว่ะ รู้ครับ แล้วมันจะ protect ทำไมจริงๆอ่ะมันตีไม่ได้เลยแล้วเราก็รู้รัวๆสลับไปสลับมาคือเราตีมันยังไม่ถึงครึ่งอ่ะ เข้าทางเราแล้วเนี่ย แต่แปลกนะมันเล่นแดดใช่ป่ะ โปเกมอนที่มันเอามามันมีกาเบียสมีซามาเซนต้าซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแดดอะไรเลยอ่ะ เพราะมันยังอ่อนหัดอยู่ Weather Ball ป่ะเอา Weather Ball ตอนแรกก็คิดว่ามันพกไอ้นี่มาพวก Fire Blast หรือว่าเป็นHeat Wave อะไรอย่างงี้ หรือว่าจะเป็น Blast Burn Blast Burn ก็ได้ โอ้ shit ถ้าเรารู้รอบหนึ่งใช่ป่ะมันตีมาปุ๊บมันกลับมาเท่าเดิม แต่ผมว่าสไตล์มันอะเมื่อกี้มันเป็นคนที่เล่น safe นะ มัน safe แต่ตอนแรกแล้วว่าที่มันเปลี่ยนตัวออกแล้วมันรู้เลยว่าเรามีหิน มันเล่น safe มันเล่น safe แล้วก็ safe แล้วก็ safe <laughs> โอเคโอเคโอเค จะปิดได้ครับสำหรับ Mega Lexicon Y เฮ้ยคุ้มว่ะเห็นไหมอย่างที่ผมพูดป่ะว่าการเพิ่มเลือดแม่งโกงมากถ้าเกิดเราเล่นไม่เรียกว่าโกงเรียกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นแบบอย่างเงี้ยเล่นแบบ nuzlocke อ่ะตีฮะ นี่เหรอ S ของทีมเฮ้ยสมาเซนต้ามา S ของทีมปะวะหรือกาเบียสวะ ต้องเดา item ไหมเนี่ย แต่ปกติมันไม่ค่อยใส่ item ซ้ำเนอะ อะไรครับอะไรมาต่อฮะ
You what?
เดี๋ยวไอ้นี่มีอะไรวะ มันมี Ancient Power มี Earth Power ปะวะ มันมี Solar Beam ได้แน่ๆเพราะว่ามันมีแดดเมื่อกี้เพิ่งบ่นไปว่ามันเล่นทีมอะไรของมันไม่ใช่ทีมแดดเหรอ งั้นผมเลือกที่จะ Psychic ครับ
Gotcha, bitch.
อ๋อ Ability Chlorophyll ลืมเลยว่ะชิบหายเพิ่ม buff เอ๊ะ buff เท่าไหร่วะ buff ไปขั้นหนึ่งป่ะ ไม่ได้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  โอ้ยผมเพิ่งสังเกตว่ะ ไอเนี่ยมันเป็นโปเกมอนพืชไฟ ชิด เดี๋ยวนะ แปลว่ามันเรียนท่าไฟได้ถ้าไม่ท่าไฟก็ต้องมันต้องมี Weather Ball ท่าหนึ่งมี Solar Beam อีกท่าหนึ่งมี Buff หนึ่งท่า อีกท่าหนึ่งอะผมกำลังระแวงอยู่ว่ามันเป็น Earth Power หรือเป็น Ancient Power หรือเปล่า ไม่รู้มันเรียนได้หรือเปล่านะแต่ว่า มันเป็นแค่ความรู้สึกที่แบบว่าถ้าเกิด move มันจะครอบคลุมมันต้องประมาณนี้ ถ้าเราเปลี่ยนตัวมันเร็วกว่าดิเซซ่าไม่น่ารอด ถ้าแบบ safe สุดนะครับเป็นโปเกมอนที่โดนทั้งไฟแล้วโดนทั้งพืชไม่ตายมีแค่ตัวเดียวครับอาคานายครับ มาครับอาคานายครับ buff มาหนึ่งครั้งจะเท่าไหร่กัน ขู่ไว้ครับไม่ได้มีผลอะไร Solar Beam อ๋อโอ้
終わりだ。
STAB นั่นน่ะ ยืนไว้ยืนไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะขอใช้โควต้าครับในการจับ นี่นะฮะ อาคา นายฮะ บอกเลยยิมพืชเองไม่ได้เกิดแน่นอนเอาแต่ต้องคอเอาชิบหายแล้วไงเอ้ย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 โอ้เหลือ40อาคานายนายตายไม่ได้ นายตายไม่ได้จัดเลยฮะ โอ้อะไรวะโอ้คริ
まさか。
เยี่ยมมากอาคานายเยี่ยมโอ้โหฟรีด้วย สุดยอดอาคานาย นายคือผู้เป็นตำนานที่เก่งที่สุดในทีมจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไปเลย อะไรอ่ะ โอ้เมื่อกี้แม่ง ตามที่คำนวณไว้นะ ถ้าไม่คลีอ่ะ ผมว่ารอด ยังไงก็ลงรอดเว้ย แต่เมื่อกี้มันบัฟมาหนึ่งไง โอ้อาคานายคือแบบ เราเลี้ยงมาเยอะแล้วอ่ะแบบตั้งแต่มันยังเป็นเด็กอ่ะ มาจบที่ตรงนี้ไอ้กรวกเหรอวะ โอ้เศร้า เศร้ามากๆ คือวันนี้ไม่ควรจะมีศพวันนี้ควรจะไร้ศพด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ชิบหายแล้วแม่งจะเข้า Victory Road อยู่แล้วแท้ๆต้องเปลี่ยนตัวเนี่ย คืออุตส่าห์คิดทีมมาดีมากๆอ่ะ <laughs> ไม่งั้นคงไม่ออกมาเป็น6ตัวเนี้ย งั้นส่งเป็นลิเซซ่าครับ Fake Out ครับ เซ็ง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 มากๆเลย โอ้แล้วโปเกมอนไฟ สุดท้ายผมก็ต้องไอหยิบไอ้นั่นมาปั้นจริงเหรอเนี่ยไออาจามุเนี่ย ยังไม่ตั้งชื่อยังไม่เก็บเวลเลย แคนเซอร์82เหลืออะไรอีกเหลืออะไรอีก
Hey yo, what the fuck?
Protect ชัวร์ Protect ส่งเลทมา น่าจะ Protect ไม่น่าตี Protect โอเค เรา speed สูงกว่านะครับ speed สูงกว่า เดี๋ยวเราเพิ่มเลือดรอบหนึ่ง มันเต็มที่มี Protect มี Knock Off Earthquake Sword Dance U-Turn Cross Poison Toxic อะไรวะอะ เองก็ได้สถานะไปแล้วไง อ๋อหรือว่ามันกลัวเนี่ยมันกลัว Ice Beam หรือเปล่าวะ อ๋อไม่ สังเกตวิธีการเล่นมาของไอ้นี้นะมันมี2ตัวที่ Protect ก็จะมีไอ้ไกออนกับลิซดอนที่มัน Protect เพื่อยื้อให้เราโดนไอ้ทะเลไฟ อ่ะ Ice Beam ครับ คูณ4ครับอันนี้ไม่มี item กันน้ำแข็งแน่ๆ แต่กาเบียผมว่าไอ้ตัวกี้น่าจะมี เพราะว่าถ้าเกิดโดนไปมันน่าจะโดนสักครึ่งหนึ่งได้ เดี๋ยวแล้วกันทีหนึ่งก็สวนอะไรเงี้ย น่ากลัวน่ากลัว เหมือนมันเปิดโอกาสนะไอ้รอบนี้ตั้งแต่มันเปิดให้จับเทพรู้สึกว่าสเกลพลังมันเริ่มแบบ big ขึ้น ที่ผ่านมามัน big ไหมมันก็ big แหละแต่นี่มันก็ดูแบบ big ในฐานะแบบ พวกข้างทางอ่ะ <laughs> ไอ้ก๊กข้างทางโอ้โห ลาติอาร์ตเหรอ แล้วคำพอครับ ยิงแม่งเลย เร็วกว่าด้วยเว้ย ครึ่งหลอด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  สวยเอ้ยมันมียาโกะวะ โอ้เกือบแล้ว เมื่อกี้ถ้าเราโดนตีนะ <laughs> ตายนะ <laughs> เมื่อกี้น่าจะเพิ่มเลือดดูก่อน ไม่เป็นไรรอดเมื่อกี้แอบประมาทนิดนึงอะเรียกโอเวอร์เหรอ ไม่มีมันไม่มี priority อยู่แล้ว โอเค โอเค โอเคที่ไม่โอเคเพราะอาคานาเนี่ยแหละ ไม่ต้องเจอกันอีกนะไอ้กูล็อต What บ้าอะไรล่ะ เอ็งคลี่ขนาดนี้ โอเคเขาพร้อมที่จะโปเกมอนลีกนะครับเพราะว่าเราต้องฝึกซ้อมให้มากกว่านี้นะฮะไม่งั้นคง ไม่มีศพแล้ว ใครจะไปรู้ว่ามันจะขี้วะ กลับครับกลับบ้านครับพอนะฮะ คือวันนี้คลิปนี้นะครับผมเสียเวลากับการจับเทพเยอะมากๆครับวนจับวิกตินี่เมโลเอสตาซุยคุงเอนเต้ไลโคอะไรก็ไม่รู้แม่งโผล่มาแบบ บางทีแม่งซ้อนกัน2ตัวอย่างเงี้ยอยากเจอตัวนี้แต่แม่งไม่เจอ เราก็ต้องขอไว้อะไรให้กับอาคานายด้วยนะครับ <laughs> โดนโซล่าบีมคลีอ่ะโอ้โหแม่งเอ้ย โคตรเซ็งเลย ไม่น่าตายจริงไม่น่าตายแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ไงแต่ว่าเราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับ เขาเรียกนะเกิดขึ้นกับโปเกมอนที่มัน ไม่น่าจะตายโอ้นี่เต็ม30แล้วเนี่ย เรียบร้อยครับอาคานายครับ <sighs> รีบครับ เดี๋ยวตัวอะไรมาแทนก็อย่าค่อยคิดแล้วกันครับเดี๋ยว ตอนนี้คิดไปก็คิดไม่ออกครับ ไฟเก่งๆมีน้อยมากนะทีมผมอะเหลือแคนนอนตัวหนึ่งที่เอามาเล่นบ่อยๆแล้วก็มีเซงเต่า แต่นี่มังกรมันซ้ำอะไม่อยากให้แม่งซ้ำโอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับก็เสร็จไอ้กรวกไปหนึ่งนะครับครั้งหน้าน่าจะเข้า Victory Road เลยครับเมื่อกี้เราเสียเวลากับการจับเทพแล้วก็เจอไอ้กรวกดักเอาไว้ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับการคืบหน้าเกี่ยวกับการลงคลิปนะครับโปรดดูได้ในส่วนของชุมชนแล้วกันนะครับว่าผมจะลงอะไรวันไหนเนี่ยภายในวันไหนบ้างนะครับเพราะบางอย่างมันไม่ทันเวลาจริงๆนะฮะโอเคครับแล้วเราครับไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ